ไอ้เนี่ยยี่ห้ออะไรนะฮิตาปิ
ฮิตาชิ
ไอ้ที่เปิดปุ๊บแล้วแฉะปั๊บ
เปิดปีแล้วเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กแล้วบีบจิ๋ม
บีบจิ๋มแล้วใส่หำใส่หำแล้วยกช็อตไป
คุณเป็นอะไร
ล้อเล่นกัน
แม่วิลล่าดารามิวสิกถนนเพชรบุรีตัดใหม่โอ้มาที่นี่เราเที่ยวได้หลายที่เลยนะ
หลายที่หลายที่
มาถึงจอดรถปุ๊บนี่รถเราจอดได้นู่นถึงเอกมัย
โอ้โหทำไมยาวอย่างนั้นอ่ะ
อ้าวถ้าไม่ที่จอดรถไม่พอเราก็นั่งรถสำล้อกลับมาได้
อ๋อครับผมสถานที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มโหฬารต้องวิลล่าคาเฟ่และดาราคาเฟ่คาเฟ่หรือคาเฟ่นะ
คาเฟ่คาเฟ่
คาเฟ่ฟรี HGUW งองูสองตัว นี่ใช้คาเฟ่ไหม
ใช่ฮะคาเฟ่
แสดงว่าคุณเต่านี้เก่งภาษาอังกฤษ
พอรู้ไปบางคำ
งั้นช่วยสะกดภาษาอังกฤษชื่อลุงผมหน่อยได้ไหม
ได้เลยคุณจอร์จ
ลุงผมชื่อโว